สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวทะเลแบบที่ลับๆนะครับ หาดนี่ติดกับบ้านเลยนี่ถนนกั้นแค่นี้นะ ผมแนะนำเลยหาดห้วยยางนะครับ อยู่ อ่าอำอะไรนะอำเภอทับสแกตำบลตำบลทับสแก ซอยวัดสมุทรารามเนี่ยครับ ที่พักไม่เกินพันนี่นะ แทบทุกที่นี่บ้านมีสระน้ำ บ้านหนึ่งนอนได้ถึงสองคนถึงสามคนนะครับ ราคาแปดร้อยบาท ถ้ามีเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ พันหนึ่งเพิ่มที่นอนเสริมนะ นี่ดู หาดติดทะเลคนเงียบมาก คือไม่ค่อยมีคนนะเผื่อใครอยากได้บรรยากาศแบบเงียบๆเนี้ยดู ติดทะเลเลย แล้วก็มีที่ปิ้งย่างดูดิ นี่เคยไปแบบทะเลคนพลุกพล่านเยอะๆมาแล้วนะ นี่ลงมาแบบนี้บ้างเนี่ยดู มีเรือตกหมึกมีอะไรเนี่ยติด ชายหาดทะเล นี่ดู ที่พักอย่างนี้เลย ทับสแกนะครับ ประจวบ นี่เลยเผื่อใครสนใจลองลอง search ดูนะครับ วัดสมุทรารามนะครับ ทับสแกประจวบ ซอยวัดสมุทรเนี่ย เข้ามาก็จะเป็นบ้านพักหาดติดหาดอย่างนี้เลยนี่ นี่นี่ผมก็มาย่างของทะเลกินกันนะครับ นี่นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ แนะนำนี่เลย
นี่นะครับ ผมมีที่เที่ยวลับๆมาแนะนำนะครับ เป็นบ้านติดทะเลเลยนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ บ้านนี่ดูดิ ราคาเจ็ดร้อยเนี่ย พักได้สองคนนี่ แล้วดู นี่คืออะไร มีสระน้ำดู ติดทะเลเลย ตรงนี้เขาเรียกกันว่าหาดห้วยยางนะครับ หรือว่าหาดวัดสมุทรนะครับ อยู่ จังหวัดประจวบนะครับ ทับสแกนะครับ ก็ใครจะมาก็ search ได้เลยว่า หาด วัดสมุทรนะครับ วัดสมุทรารามเนี่ย อยู่ทับสแกดูดิ นี่มีสระน้ำมีอะไร บ้านพักก็อย่างนี้เลย ราคาไม่ถึงพันนะครับ เจ็ดร้อยนี่ดู แล้วก็คือเงียบสงบ ตรงนี้จะ ไม่ค่อยมีใครรู้หรอก มันจะเงียบสงบมาก เย็นก็จะมีคนเที่ยวคนที่พักเนี่ย แต่ว่าคือคนน้อยดูหาด เหมือนหาดส่วนตัว เหมือนเรามาพักส่วนตัวเนี่ย ถ้ามาเป็นครอบครัวก็โอเคนี่ ตอนเย็นเขาก็จะมีโต๊ะเนี่ย โต๊ะอย่างเงี้ย มาตั้งให้ตรงชายหาด แล้วก็มีแบบ เตาปิ้งย่างปิ้งอะไร เราก็ซื้อของสดอะไรมาปิ้งกันได้นะครับ นี่นะครับ ประจวบนะครับ ยังมีที่พักแบบสวยๆเลย ที่พักไม่ถึงพันนะดู แต่อันนี้ ผมมากันสามคน นี่นะ ห้องพักเนี่ย คือมากันสามคน แล้วก็ เพิ่มที่นอนเสริมอีกสองร้อย นี่นะครับ ที่พัก ที่พักก็จะมีหลายที่ตั้งแต่หน้าซอยนู่นเลย ราคาหกร้อยห้าสิบบาท โอ้โห คิดดู มีราคาเนี่ย ไม่ถึงพันโคตรถูก ดูหาดยังสวย นี่ครับฝากด้วยนะครับ อำเภอทับสแกนะครับ หาดวัดสมุทรก็ search มา เข้ามาเลยตามซอย แบบนี้เลย นี่นะครับสำหรับคนที่บอกว่าให้รีวิวห้องครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบบ้านแบบนี้เนี่ย แต่มีน้อยนะเนี่ยดูดิเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ข้างใน ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ปกติเนี่ยครับ นี่อันนี้ผมนอนสามคนนี้นอนโซฟาเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ถ่ายประมาณนี้ แต่ที่ผมอยู่นี่มันจะติดสระน้ำ นี่เลยโอ้ นี่เราเลือกได้ นี่นะติดสระน้ำ ออกมองไปเป็นทะเล อย่างนี้เลย สวยงาม สวยงามบอกเลย นี่นะห้องที่ผมพัก นี่ก็ประมาณนี้ครับห้องน่าอยู่ แต่ว่าถ้าเลือกได้แล้วเราก็อยู่ ห้องแรกดีกว่าติดทะเล ไม่มีสองสามสี่แค่เนี้ย ประมาณนี้ครับ นี่ผมจะเดินมาให้ดูน้ำนะเดี๋ยวบางคนจะถามว่าอุ้ยใสไหมสะอาดไหม ผมบอกให้ทะเลที่ว่ามันไม่ค่อยมีใครเล่นน่ะ มันมันสวยใสสะอาดแน่นอนเนี่ยดูดิ นู่นตรงนู้นเป็นน้ำสีเขียวเป็นสีฟ้าเป็นอะไรเลยนี่ดูโคตรสวยให้ดู ดูดิใสปะล่ะครับ น้ำใสมาก ไม่ใช่ทะเลแบบสกปรก เหมือนบางที่เหมือนอะไรดังๆนะนี่ดูนี่ทะเลประจวบนะครับ นี่ดู น้ำใสกริกนู่นตรงนู้นเป็นแบบ อ่ะตรงนู้นมันลึกไงมันก็ออกเขียวๆนะเขียวๆฟ้าๆนะดู คือแบบสุดยอดอ่ะ เนี่ยคือสุดยอดอ่ะดูดิ เนี่ยเพราะชายหาดมันเงียบเนี่ยนี่ก็บ้านพักบ้านพักบ้านพัก อ่าดูดิ ดูดิ น้ำอย่างใสเนี่ย เนี่ย คือแบบเล่นสบายเย็นๆก็คือเล่นได้แต่ว่า เย็นๆมันก็ก็มันก็มีคนมาเที่ยวมาอะไรมากแต่มันก็เงียบเพราะว่า คนส่วนมากไม่ค่อยรู้แค่ทางเข้าเจอก็ตกใจแล้วเพราะทางเข้าปักจากปากซอยเลยที่ติดถนนสายหลักลงใต้อะคือมันมืด ซอยวัดสมุทรอ่ะ อ่า หาดวัดสมุทรเนี่ยเนี่ย เนี่ย สุดยอดบอกเลย น้ำใส นี่นะครับจากความเดิมตอนที่แล้วมีที่พักสองที่นะอันนี้จะหกร้อยห้าสิบ นี่ก็ติดชายหาดเหมือนกัน เนี่ยร้านข้าว เนี่ยดู บ้านทะเลหวานเนี่ยอ่าดูเนี่ยหกร้อยห้าสิบ แล้วดูหาดดิ
เอาโต๊ะเอาอะไรไปตั้งกินชายหาดได้นะ คือเขามีโต๊ะให้อะไรให้นี่เลย ตรงนี้ก็คือทางเข้าวัดสมุทรนี่หมามาอีกแล้ว นี่ครับตามนี้นะครับ แล้วก็ร้านตามสั่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่เลย ถูกราคาไม่แพง
นั่งไม้หินข้างนอกเลยนะ
นี่นะครับ นี่ก็คือกับข้าวนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ผมว่าเนี่ยถ่ายหาด หาดวัดสมุทรอะห้วยยางเนี่ยประจวบนี่ดูกับข้าวตามสั่ง นี่ดูดิ
ถึงมาก
นี่ดูดิ เนี่ยร้านตามสั่งเนี่ยดูดิ แต่ดูวิว อาหารหลักสิบดูวิวหลักร้อยดูดิ ที่บอก
วิวหลักล้านแล้วแหละ
เอ้ย วิวหลักล้านผู้ผิดไอ้เหี้ยอาหารหลักร้อยวิวแล้วนะ วิวหลักล้านไหนดู
ตัวคนเดียว
โคตรจะสวยนี่ส่วนตัวมากนี่ดูกับข้าวดู
กินมาเลยอ้วน
ต้มจืดไม่ได้ถามเนี้ย
ฟัง
อืมไง
เอ้ย
เดี๋ยวไม่รอถ่ายทีเดียวรอต้มจืดก่อน
อืม นี่เลยเนื้อเนี่ย
ขอกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ
ยอดดูร้าน แนะนำให้มาครับ ตามที่ผม บอกไป ใครไม่รู้เรื่องมาดูคลิปนี้ ให้เข้าไปที่ดู ดูที่โปรไฟล์ TikTok แล้วก็ไล่ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยครับ แล้วคุณจะเข้าใจครับ ว่าทีเนี้ย คือหาดลับๆ